ถนนพัฒนาการซื้อขายรถมือสองครับโทรไปที่ 086-899-4499 ขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟโดยเสียปาล์มบางแสนพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้เปิดมานี่นิโรธเริ่มจะขยับเดินเร็วขึ้นนะครับอยู่ห่างไม่ได้นะครับเนี่ยครับแข้งซ้ายของกัปตันทีมนี่ค่อนข้างจะไวเอาละครับเกมเปิดแล้วครับได้ดูของดีได้ดูของหนักแล้วครับยกนี้ขยับหาช่องอยู่นะครับนิโรธประเภทอุ้ยบวกกันแล้วครับมาทางซ้ายของกัปตันทีมนี่ครับหมัดจิ้มไปต้องไล่หน่อยนะครับนิโรธเพราะว่ามาถ้าอยู่ห่างนี่โอ้โหซ้ายค่อนข้างจะแม่นเลยครับกัปตันทีม
ออกได้ยาวออกได้เร็วครับทางด้านของกัปตันทีมครับแข้งซ้ายตั้งรับก็จริงครับถอยก็จริงครับแต่ว่าถอยแล้วทำครับมีหมัดคอยให้ลุ้นให้เสียวตลอดครับขณะที่นิโรจน์เองครับพยายามเปิดเกมเดินกดดันเข้าไปครับนี่ครับมีหมัดเสริมเข้ามาในยกนี้ครับ จิ้มล่างจิ้มบนมีศอกแจมด้วยแต่ว่าแข้งซ้ายของกัปตันทีมดูครับแม่คิดช้าทำช้าเดินช้าโดนได้แต่ว่าแม่นิโรจน์ครับต้องเร่งครับออกเป็นชุดแล้วครับแบบนี้นี่ถือว่าทำได้ดีครับ
โอ้โหนี่ครับมายก3เดือดเหลือเกินตอนนี้โอ้โหนิโรธ มานี่ครับเปิดเกมชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับมากัปตันทีมนี่แกก็มารอดักรอโต้รอสวนพลิ้วเหลือเกินโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับมาเดินเร็วแล้ว ทำได้ดีด้วยครับนิโรธ
นี่แหละครับรุ่นใหม่ในสายงานของเพชรยินดีครับชอบมวยไฟเตอร์ต้องกางเกงสีแดงครับจากพัทลุงครับนิโรธถ้าชอบฝีมือปากประเภทซ้ายผ่านตลอดก็นี่ครับสกลเอาหมัดมาเอาแม่แข้งอ่อนแม่แข้งขาอ่อนไปนิดนึงครับกัปตันทีม
โอ้โห แม่เสียหายแล้วครับโดนเตะคาเชือกครับแต่ว่าขึ้นมาสู้ต่อเวลายังเหลือเยอะครับเอาศอกขวาไปครับทางด้านของนิโรจน์ เปิดเกมชวนทะเลาะไม่เลิกแล้วครับ ต้องยั่วให้ทางด้านของกัปตันทีมออกเยอะๆครับนี่แหละครับ สายมายาวๆครับกัปตันทีมถอยก็จริงแต่ว่าแข้งซ้ายครับคือแข้งขึ้นเข่าไปได้ นิโรจน์เบียดเข้าไปครับพยายามจะมีหมัดได้ไหมอ้าวคำเป้าไม่ได้จับในไปก่อนครับจังหวะนี้ติดเชือกกรรมการชัยยุทธครับเบรกเกมแยกออกมาครับลากมากลางเวทีเริ่มกันใหม่
โอ้โหนี่ครับมารูปเกมแบบนี้ครับมาท่านผู้ชมชอบแบบไหนครับ Two for you กีฬาสดบันเทิงดีนี่ครับมาคู่แรกนี่โอ้โห มาเรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยคุณดอท
เชียร์กันไม่ถูกแล้วครับแบบนี้นี่แหละครับคือความมันในศึกเพชรยินดีเกี่ยวได้ ใกล้ๆตี นิโรธตีมาขยันอยู่ที่นิโรธครับสวยงามอยู่ที่กัปตันทีมครับ
โอ้โห เลือกไม่ถูกดูไม่ออกแล้วครับแม่วันนี้ซ้ายของทางด้านกัปตันทีมนี่มาเป็นชุดครับอันนี้แค่เอาเดิมครับเดือนแรกพฤษภาคมอาทิตย์หน้าครับวันพฤหัสหน้า12นี่ได้เจอสายไฟลำทุ่งอย่าง 3A แน่นอนครับอ้าวบนเวที
สิทธิ์ก้องไก่มวยเริ่มชก2 ทุ่มนะครับมวยเริ่มชก2 ทุ่มพรุ่งนี้ครับที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราววัดจันทาวาสนะครับตำบลท่าทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่เปิ้ลนครครับกับสทเด่นชัยเดชเดโชพรุ่งนี้เรียนเชิญที่สุราษฎร์แต่ว่าตอนนี้บนเวทีเกมเดือดแล้วครับ
โอ้โหสนุกเร้าใจครับเปิดมายก4นี่เล่นใหญ่กันแล้วนะครับขยับเหมือนเดิมโอ้ยหมัดจิ้มแม่ครับขโมยต่อยยัดเข่าเข้าไปคืนแข้งขวาครับนิโรธ ชนอย่างเดียวกางเกงแดงประเภทถอยหลังหกล้มบวกกันเอายัดไว้เอาตั้งไว้เข้าในได้ไหมครับขึ้นคอล็อกคิ้วล็อกได้แล้วครับมาจับน่ากลัวเลยครับนิโรธ
มาจับได้แต่ว่ายังตีได้ไม่ต่อเนื่องยังตีได้ไม่ถนัดครับมันติดเชือกไปหน่อยกรรมการชยุทธต้องดึงออกมาครับให้เริ่มกันใหม่เอาละครับทางด้านของกัปตันทีมนี่ตั้งรับอย่างเดียวแล้วครับชกในเกมของตัวเองครับ ช่างตั้งรับสาดแข้งซ้ายครับอาศัยลูกฉับฉวยลูกจุกจิกกวนใจแต่ว่าทางด้านของนิโรธครับพยายามจะเบียดจับในจับได้แล้วแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ
เอานี่ครับมา นี่ครับเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จกำลังจะมาครับฝ่ายแดงโอ้โหนิโรธครับมาเดินติดเดินเบียดเดินแรงเหลือเกินอาวุธแรงครับโอ้แต่ว่ากัปตันทีมมาเร็วพลิ้วซ้ายสวยนี่ครับมาชอบสไตล์ไหนครับบูอยู่ที่แดงนี่ครับมาจังหวะฝีมืออยู่กับกัปตันทีมเอาคนละเข่าตอนนี้
ตกใจไม่ได้นะครับกัปตันทีมห้ามตกใจเด็ดขาดนะครับเพราะว่าแม่นิโรธนี่แกมาทุกอย่างเลยครับโดนแล้วก็เดินมาเดินอย่างเดียวครับหาเป้าเจอไหมกัปตันทีมถีบไว้ก่อนเอาขยับโอ้ยมาบวกหมัดกับเข่าด้วยครับเอาซ้ายไปครับกัปตันทีมนิโรธแกก็หน้าเดียวครับเจ็บปวดไม่รู้หน้ายังไงเดินเดินเดินสาวหมัดอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับนี่แหละครับเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับโดยเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเสี่ยโบ๊ทเดี๋ยวโอ้โหนั่งลุ้นนั่งเกรงอยู่ขอบเวทีแล้วครับให้กำลังใจนักมวยเอ้าเดินต่อครับนิโรธ ลุยเข้าไปเบียดเข้าไปครับระยะแข้งนี้ก็เป็นของทางด้านของกัปตันทีมแล้วครับแข้งซ้ายยาวๆเข้าบ้างติดบังบ้างแต่ว่านิโรธวงในมาดูครับ จับแล้วดูแข็งแกร่งครับ ต้องลุ้นให้ตีได้ต่อเนื่องนี่แหละครับมาได้เชียร์ได้เฮทั้งสองฝ่ายครับ
โอ้โหสถานการณ์นี่มาใครอ่อนเนื้ออ่อนนมยุบนี่มีปัญหาแต่ว่ามาถึงตรงนี้ครับโอ้โหพละกำลังเหลือเฟือพลิ้วด้วยกันทั้งคู่โอ้โหนี่ครับนิโรธติดเข้าไปติดเข้าไปชกทรงเดิมเลยครับเปิดเกมชวนทะเลาะ กัปตันทีม นี่ครับมารอจังหวะสอง
เชื่อว่าหมดยกนี้น่าจะมีเสียงปรบมือครับออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับสาดแข้งขวาสาดแข้งซ้ายสู้กันครับ เดินนิโรธขยับหาช่องดักแข้งซ้ายครับเอาคืนด้วยเขี่ยล่างช่วงปลายๆล็อกแม่ชิงจับก่อนด้วยนะครับกัปตันทีมโอ้โหสุดมันเลยครับนี่แหละครับคู่เปิดหัวในศึกเพชรยินดีสนั่นเมืองครับพักก่อนคู่เดียว
มวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกสุดท้ายนะครับ3นาทีสุดท้ายครับคู่เปิดหัวครับในศึกเพชรยินดีครับประเดิมเดือนพฤษภาคมครับนิโรจน์ ส.บุญมีฤทธิ์กางเกงสีแดงครับกับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หรือเจ๋งเด่นชัยภูมิครับยังน่าสนใจนะครับว่าเกมมันจะจบลงแบบไหนครับ
โอ้โหดูครับนิโรจน์ยังไม่หยุดเดินครับวงนอกกว่าจะถึงตัวครับโดนแข้งซ้ายของกัปตันทีมแต่ว่าพอยืนประชิดครับก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ เอาละครับดูครับยังไม่หยุดเดินครับลุยเข้าไปครับต่อยโดนไปโดนมาก็ได้ลุ้นได้เชียร์ครับขณะที่กัปตันทีมเองนี่มั่นใจในผลงานของตัวเองครับดูครับซ้ายยาวๆมานิโรจน์ไม่สนครับลุยแหลกเข้าไปบวกหมัดบวกศอกหาจังหวะหาโอกาสพลิกเกมครับแม่เสียดายครับนิโรจน์จังหวะจับในนี่จับได้เปรียบครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสตีแบบต่อเนื่องครับ
ครับมาตอนนี้มาดีทุกอย่างแต่ว่าขาดลูกต่อเนื่องอย่างเดียวครับไฟแดงนิโรธเอากำปั้นกำปั้น อ้าว
อ้าว
มาเริ่มดีแล้วครับนิโรธ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเวลายังเหลือครับสำหรับผู้ที่มีความพยายามครับ ขึ้นได้ตี แม่มันใกล้เชือกครับมันใกล้เชือกไปหน่อยครับมาสู้กันต่อกลางเวทีครับยังน่าสนใจยังน่าตื่นเต้นครับ
โอ้โหดูครับไม่ว่าใครจะได้ชูมือแล้วครับก็ต้องปรบมือดังๆกับทั้งสองคนครับดูครับแม่มีทุกลูกมีทุกอย่างครับที่ซ้อมมาที่ค่ายนี่บนเวทีนี่ใส่กันหมดครับทั้งคู่นิโรจน์ปล่อยเกมเข้าไปครับเดินเข้าไปแข้งซ้ายของกัปตันทีมนิโรจน์ขยับมีโมโหหรือเปล่าเอาเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบสองทีทางด้านกัปตันทีมครับแทงคาเอาศอกโอ้ยศอกขวาได้ลุ้นได้เชียร์ครับในช่วงครึ่งยกสุดท้ายครับ
โอ้โหวุ่นวายวุ่นวายแล้วครับภายในสนามมวยราชดำเนินมาตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับฮือฮาฮาแล้วครับตอนนี้
เวลายังเหลืออีก1นาทีนะครับ แต่ว่าทั้งคู่นี่ดูว่ามีความมั่นใจแล้วครับทั้งนิโรจน์แล้วก็กัปตันทีมครับ โอ้โหสุดมันเลยครับมาแต่เสียดายเวลาครับยังเหลือครับกรรมการบอกมาครับไอ้น้องเวลายังเหลือครับเวลายังเหลืออีก1นาทีครับ
มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีใครอยากจะพลาดแล้วครับเพราะการที่ได้รับการชูมือหลังสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายนั้นมันเหมือนได้ก้าวต่อครับมาต้องชื่นชมครับถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ4ยกกว่าๆครับเกือบ5ยกครับ มายืนเอากันตอนในช่วงไม่ถึงนาทีสุดท้ายครับ
ครับ
เพราะว่ากลัวที่จะพลาดแล้วครับเพราะว่าตลอดเส้นทางนี้โอ้โหต้องยอมรับครับว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับคู่นี้
ครับ โอ้โหนี่ครับแหมสถานการณ์นี่แฟนๆได้เห็นเป็นประจำครับแหมจัดมวยยังไงครับทีมงานเพชรยินดี มีหนุ่มโบ๊ทครับคอยกลั่นกรองคู่มวยโอ้โหนี่ครับแหมแฟนๆเสียงแตกอีกแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเชื่อเหลือเกินว่ากรรมการด้านล่าง3ท่านครับมา เรียกว่าหนักใจที่สุดแล้วครับตอนนี้ สถานการณ์นี่ คู่ขี้สูสีเหลือเกินคุณรถ
ลุ้นกันที่ด้านล่าง3ท่านนะครับกรรมการศาสตราสุภาไสยปีชาสาวิกันแล้วก็ชุมพลอินตยศครับชอบแบบไหนครับระฆังยกสุดท้ายมาแล้วนะครับอีกไม่กี่วินาทีนะครับเราจะได้รู้ครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับ นิโรจน์ลูกหลานจากภาคใต้หรือว่าเป็นกัปตันทีมลูกหลานจากภาคอีสานครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครที่ได้รับการชูมือก็ต้องให้เครดิตน้องๆทั้งสองคนครับที่ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ผลออกมานี่ต้องลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายครับ
พัทลุงกับสกลนครครับใบที่2ไปแล้วนะครับ ใบสุดท้ายครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ไปไหนครับแดงครับ
โอ้โห
โอ้นิโรจน์ ส.บุญมีฤทธิ์ครับ ยกสุดท้ายครับ พลิกเกมเลยครับเอาชนะคะแนนกัปตันทีมเจ๋งเด่นชัย